อืม
แพรวา
ฮะ
อย่าตามหาคนหน้าเหมือนนะ ไม่งั้นมันจะ
ไพลิน ช่วยด้วยค่ะ มีคนเป็นลมทางนี้ ฮะ
แพรวา ฉันเห็นแกสูบบุหรี่อยู่มุมตึก เดี๋ยวนี้แกสูบด้วยเหรอ
บ้า ฉันไม่สูบบุหรี่
อ้าว แต่ฉันเห็นแกนะ แพรวา มีคนบอกว่าเห็นแกไปทำลายสวนดอกไม้หลังมออะ
ฮะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
จริงเหรอ เฮ้
ไพลิน เมื่อเช้าเธอหมายความว่ายังไงที่ไม่ให้ตามหาคนหน้าเหมือนน่ะ
หืม วันนี้เรายังไม่เจอกันเลยนะ มีใครแกล้งอะไรเธอหรือเปล่า
เปล่าจ้ะ ไม่มีอะไรหรอก ไปก่อนนะ
แพรวา คือเมื่อกี้ฉันเห็น
ช่างเถอะแก ฉันตามไม่ทันน่ะ นี่ เธอใช่ไหม ต้นเหตุของเรื่องแปลกๆทั้งหมดนี้น่ะ ไม่มีใครบอกเธอเหรอว่าเจออะไรแปลกๆอย่าทักน่ะ ไพลิน หนีเร็ว ฮะ
เกิดอะไรขึ้นหรอ
มันมีจริงๆนะสิ คนหน้าเหมือนนะ มันกำลังจะมาฆ่าฉัน ปล่อยนะ เธอจับฉันไว้ทำไม ก็จะได้ไม่ต้องหนียังไงล่ะ นานา อย่าไปตามหาคนหน้าเหมือนเด็ดขาดเลยนะ
แพรวา